สวัสดีค่ะ อยู่กับพรทิพย์ Channel นะคะ วันนี้เป็นไกด์หนึ่งวันค่ะ พานักท่องเที่ยวขึ้นยอดเขาเทวดา ประมาณ 4:30นะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวดูซิว่าเราจะขึ้นถึงยอดเขาเทวดากี่โมง ไปค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงตีนเขาแล้วนะคะ จากที่นี่ก็ประมาณอีก800เมตรค่ะ ที่เราจะต้องเดินเขาขึ้นไป วันนี้เป็นวันหยุดค่ะ นักท่องเที่ยวมากันเยอะมากเลย ถึงจุดที่ชันที่สุดแล้วค่ะเพื่อนๆ เขาจะมีเชือกให้จับด้วยค่ะ เหนื่อย ถึงยอดเขาแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่เป็นครั้งแรกที่เราขึ้นตั้งแต่ 4:00ค่ะ ปกติเราจะขึ้นมาตอนสว่างนะคะ เดี๋ยวเรามารอพระอาทิตย์ขึ้นนะคะเพื่อนๆ
อ้วน
มีขนมขึ้นมาขายด้วยค่ะเพื่อนๆ
วันไหนแก้วันที่เนาะ <laughs> วันอาทิตย์เราจะอักอยู่
วันนี้แม่ค้ามาแค่คนเดียวค่ะ
แย่แล้ว ถ้าชูมัน
ได้มือหลุน เดี๋ยวนี้ ในถ่ายได้ก็ได้มือหลุนตาฝั่งนี้กี่ฝั่ง ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งจังหวัดกาญนะคะเพื่อนๆแล้วก็ฝั่งนี้เป็น สุพรรณบุรีค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูฝั่งห้วยขาแข้งค่ะ อุทัยธานี ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งอุทัยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เขตห้วยขาแข้งค่ะ เยอะ นี่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆขึ้นมายอดเขาเทวดามาช่วยอุดหนุนน้องด้วยนะคะ น้องอุตส่าห์เดินขึ้นมาขายของค่ะ ชู2นิ้วหน่อยค่ะ น้องโด ค่ะ
นี่ไงแฟนคลับประทูขึ้นมาหมดแล้วเนี่ย
300ก็รูปนะ
มาเร็วลงมาลงมาไม่ต้องลง
จุดนี้เป็นจุดที่ชันที่สุดแล้วค่ะเพื่อนๆ <laughs> ขาลงนี่ขาจะสั่นหน่อยๆนะคะเพื่อนๆ
มีแต่ด่าควายมัน
ขาสั่นค่ะเพื่อนๆ บายค่ะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ